Got yourself a ticket to the rest of your life. So starting here and now, find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask for
สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
than this
ผลิตภัณฑ์คาลาน่าและอีโคน็อก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Across the World นะคะแน่นอนว่าเราสองคนยังคง Across กันอยู่ที่ภูเก็ต
ที่ภูเก็ตใช่
การเดินทางมานี่เราก็เดินทางมาจาก สนามบินโดยสายการบินแอร์เอเชียนะคะแล้วก็มีรถตู้เนี่ยบริการมารับนะคะ
สนามบิน ค่ะ
รถตู้ของบัดเจ็ตมารับมาส่งไปรับไปส่งที่สนามบินเลยใช่
สนามบินเลย ใช่
และตอนนี้เราสองคนก็อยู่ที่สนามบินเล็กค่ะ ชื่อว่าสนามบิน
ภูเก็ตแอร์พาร์ค
ใช่ เราจะมาเป็นกัปตันสาวกันนี่
เอ้า
ข้างหลังเรามีเครื่องบินด้วยนะคะ แต่ว่ามันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะ จะต้องขับยังไง แล้วเราจะขับกันเองหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องตามไปดูนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณสุชาตินะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับผม
เราสองคนขอเรียกว่า พี่โรเบิร์ต
พี่โรเบิร์ต
ยินดีครับ
เพราะว่าเพื่อนๆพี่เขาเนี่ยเรียกว่าโรเบิร์ตนะคะ ที่นี่นี่ นอกจากมีเครื่องบินเล็กแล้วมีอะไรบ้าง
ก็มีเครื่องบินเล็กอย่างเดียวครับ
อ๋อมีอย่างเดียวใช่ไหมคะรายละเอียด
เนี่ยของพิเศษของเราเลยครับ
เปิดมานานหรือยังอะคะ
6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้ว มีสอนด้วยใช่ไหมคะสอนขับเครื่องบิน
มีสอนขับเครื่องบินครับ
แล้วค่าใช้จ่ายหรือว่าการเรียนนี่มันยากไหมคะ
ไม่ยากเลยนะครับ เรามีหลักสูตร อากาศยานเบาพิเศษ
ค่ะ
เป็นราคา 90,000 บาท 15 ชั่วโมง
90,000บาท 15 ชั่วโมง
แล้วก็สอบจากกรมการบินพาณิชย์ครับ
อ๋อ ก็คือจะต้องมาเรียนก่อน แล้วก็ไปสอบถึงจะมีใบที่เขาเรียกว่าเป็น
ประกาศนียบัตร
ประกาศนียบัตร
นักบินครับ
นักบินเพื่อที่ได้บิน ได้
อากาศยานเบาพิเศษ
อากาศยานเบาพิเศษนะคะ เบานี่ก็คือหมายถึงว่าเป็นเครื่องบินเล็ก
เครื่องบินเล็กอย่างที่ตอนนี้บินอยู่นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องบินหนักไม่เกิน 450 กิโล นั่งได้ 2ท่านครับ
อ๋อแต่อย่างนี้ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารหนักประมาณ 90 กิโลแล้วมันก็คือเกินแล้วใช่ไหมคะ มีจำกัดน้ำหนักไหมคะเครื่องบิน
ไม่เกินครับ ไม่เกินครับ
<laughs> โอเค
90 กิโลก็นั่งได้ครับแล้วก็เครื่องบินก็บินขึ้นครับ
อ๋อโอเคค่ะ แล้วเครื่องบินนี่มีกี่ประเภท
เครื่องบินเล็กนี่จะมีหลาย ๆ ประเภทเลยนะครับประเภทเลยก็คือว่าสองที่นั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นปีกแข็ง ก็คือคล้าย ๆ แบบลำอย่างนี้เลยนะครับ
อ๋อนี่คือปีกแข็ง
ครับ
ใช่ไหมคะข้างหลังเรา
ถ้าเผื่อเราเรียกว่า rotor wing ก็คือเหมือนเฮลิคอปเตอร์
อ๋อที่เป็นใบพัดหมุนๆอันไหนยากกว่ากันนะคะ
ครับ อันนั้นจะเรียกว่าปีกหมุน
ระหว่างที่เป็นเฮลิคอปเตอร์กับเป็นกับแบบลำข้างหลังเราอย่างนี้
น่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ เพราะผมยังบินไม่เป็น
อ๋อ
แล้วที่นี่มีสอนเฮลิคอปเตอร์อะค่ะ
โอเค
ต่อไปจะมีครับ
ต่อไปจะมีค่ะ
ครับตอนนี้จะมีโรงเรียนที่จะสอนเฮลิคอปเตอร์เป็น เครื่องบินสี่ที่นั่ง
อืม
ครับ
และอันนี้จะมีแบบว่าบินขึ้นไปแบบชมเมืองได้ด้วยใช่ไหมคะชมเมืองภูเก็ต
ได้สิครับยินดีเลยครับ
แล้วในรอบหนึ่งนี่ใช้เวลาบินนานไหมคะ
รอบภูเก็ตเนี่ยบินแบบดูทุกชายหาดเลยนะครับ
ค่ะ
รอบหนึ่ง50 นาทีครับ
50 นาทีนะเรียกได้ว่า
ไม่ถึงชั่วโมงเลย
แต่ว่าก็ยาวนานนะนั่งมองดูบรรยากาศนะคะรอบเมืองภูเก็ตแล้วเห็นโดยรอบเลยก็ อยากนั่งแล้วอะ
เอาเลยนะครับยินดีเลยครับ
เรา จะต้องแบบมีการเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ
อืม อย่างนี้เลยครับ
ยาดมอ้อยาหอม
พร้อมเลยครับ ครับ
โอเคพร้อมแล้วค่ะไปดีกว่าค่ะ
ครับ อย่างนี้เลยครับไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ต้องทำอะไร
ได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราจะต้องแยกลำกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ขึ้น
เพราะว่าลำหนึ่งเขานั่งได้สองคนต้องมีกัปตันหนึ่งคนแล้วก็เราก็ต้องแยกกันไปคนละลำ
พี่โรเบิร์ตไปด้วยได้ปะ
ได้ได้ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวลำหนูนั่งไปคนเดียวได้ค่ะ
ได้ครับยินดีครับ ได้ครับยินดีครับ เออ
โอ้ยเมื่อกี้ขึ้นไปดูวิวมาสวยมาก แต่จะบินกลับกรุงเทพแล้วอะแต่กลัวน้ำมันหมดกลางทาง <laughs> ชอบบรรยากาศนี้มากนะคะเห็นเมืองภูเก็ตโดยรอบเลยแบบ แผ่นกระจกที่ติดอยู่ที่ตัวพญานาคเนี่ยพนักงานที่นี่นะคะเขาเป็นคนติดค่ะจำนวน 50,000 ชิ้นเลยนะคะโอ้โหซึ่งมันเยอะมากนะ 50,000 ชิ้นแล้วก็ที่นี่นะคะเราสามารถโยนเหรียญลงไปนะคะในน้ำเขาจะมีเหมือนเป็นอ่างอยู่ในน้ำแล้วเราก็สามารถอธิษฐานได้ด้วย
Find the strength somehow to spread your wings and fly. And who could ask?